สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมบ่าวเมืองเลยเคยอุดรมาพบมาพ้อพี่พ่อน้องอีกแล้วครับผม มื้อนี้มาเข้าป่าครับ มาเฮ็ดกับดักครับพี่น้อง นี่อุปกรณ์ของเฮาครับ ฝนตก มื้อนี้บ่ตกครับพี่น้อง หากว่าเช้าครับมันเห็นแสงแดดได้มื้อนี้ เข้าป่ามาโอ้ยห้อยตีนสัตว์มุนเอเล่หลายขนาดพี่น้อง สิเป็นกับดักแบบใดนั่นติดตามไปเบิ่งน้ำกันครับไปเลยครับพี่น้อง เขาจะเฮ็ดเป็นขั้นดีดเด้อพี่น้อง คลิปนี้มันสีเสียงเบาเลยเด้อครับผมจะเฮ็ดเป็นขั้นดีดนี่ ไม้ก็บ่ได้ตัดครับอาศัยเอากิ่งไม้เอาครับนี่ เอากิ่งไม้ดีดเอาครับผม ดีดขึ้นเชือกกระสิมัดไว้นี่ครับอันนี้เฮ็ดเพราะมันดีดขึ้นซื่อครับผม บ่ได้ให้พี่น้องเห็นตอนเฮ็ดเด้อครับเด้อที่อธิบายให้ฟังหรอกครับ อันนี้คือกลไกของมันครับพี่น้องนี่ อันนี้ ใส่ขั้นดีดขึ้นหน่อยนึงครับ ใส่ขั้นดีดขึ้นพ่อให้เชือกนี่ พ่อให้บ่วงนี่มันยักขามันได้ซื้อครับบ่วงนี่ พอบ่วงมันยักขามันก็สิดิ้นตัวที่มันอยู่ก็คือต้นไม้พุ่นครับ ตัวนี้ครับ มาติดต้นไม้ไว้ อันนี้ระบบกลไกของมันเด้อครับพี่น้องนี่ คือขัดกันซื่อครับ ส่วนว่าขั้นนี่สิดีดจังใดที่บอกครับผม พี่น้องเห็นบ่ครับมัน นี่ครับระบบเดียวกันกับระเบิดเลยครับ ยังมาเตะสายนี่ครับผมเห็นบ่เนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นสายเอ็นครับ พอยางมาเตะสายตัวนี้มันก็สิดึงไม้ตัวนี้ไปครับผม ดึงไม้ตัวนี้ไปลุดนี่อันนี้ก็สิดีดขึ้นครับอันนี้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าพี่น้องไปเฮ็ดอยู่บ้านต้องเฮ็ดอันนี้ให้มันมินๆจักหน่อยครับ พอเตะเรามันหลุดง่ายๆนะครับผม เอาข่าวๆซ้ำนี่พี่น้องผมสิแปลงไว้ดีๆก่อนครับบัดนี้ครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็คุ้มเชือกไว้ เชือกกับเอ็นนี่ให้มันอยู่ระหว่างกลางเด้อครับเด้อ ให้เอ็นเส้นนี้อยู่ระหว่างกลางพาวงเชือกเลยครับเพื่อมันมา ทั้งหน้าทั้งหลังก็ให้มันเข้าได้พอดีครับ นี่ครับผม วันนี้ก็มาเฮ็ดจำลองให้เบิ่ง บ่จำลองละพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ในป่าใหญ่ครับป่าใหญ่แท้นี่ล่ะ แต่ว่าเวลามันมีหน่อยครับผมเลิกงาน5 โมง 6 โมงก็ค่ำแล้วครับเริ่มค่ำแล้วเดี๋ยวนี้ ยิ่งอยู่ในป่าแบบนี้ก็มืดเร็วครับผม เอามื้อนี้ก็มาเฮ็ดหลังหนึ่งมื้ออื่นสิมาเฮ็ดอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง เอาไว้ติดตามต่อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบุญขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ